นะมาดูกันนะ วันนี้ครูจะสอนข้อสอบสอวน คัดเลือกค่ายหนึ่งนะคัดเลือกค่ายหนึ่งข้อสอบสอวนเนี่ยจะค่อนข้างเป็นข้อสอบที่ซับซ้อนนะอาจจะยากกว่าในห้องเรานะแต่ว่าแต่ละข้อของสอวนเนี่ยมันจะมีเทคนิคนะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปสอบน้องๆที่ไปสอบสอวนเนี่ยนะครูบอกได้เลยว่าน้องต้องฝึกทำโจทย์ ค่ายหนึ่งสอวน เยอะๆพื้นฐานต้องเป๊ะนะแล้วก็เนื้อหาที่เขาจะใช้สอบเนี่ยมันเป็นเนื้อหาของมต้นแล้วก็มสี่ผสมกันนะคนที่จะไปสอบสอวนได้เนี่ยสอบได้ตั้งแต่มหนึ่งเลยนะมหนึ่งถึงมสี่ได้หมดเลยนะโอเคนะเราจะมาดูกันข้อนี้ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบคัดเลือกค่ายหนึ่งของสอวนกันนะ เขาบอกว่าถ้าเกิด x มีค่าเท่ากับ square root สามบวก square root สองทั้งหมดกำลังสามให้หาเนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจสัญลักษณ์นี้ก่อนซึ่งสัญลักษณ์แบบอะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเรียนนะเขาจะกำหนดมาให้เรานะซึ่งไอ้สัญลักษณ์แบบเนี้ยนะสังเกตนี่คล้ายๆมีเอ่อวงเล็บอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างสังเกตไม่มีนะดูนะนะมีขอบอยู่ข้างบนข้างล่างไม่มีอย่างเงี้ยมันกำลังหมายถึงนะมันกำลังหมายถึง ค่าที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับค่าค่านั้นแปลว่าอะไรเช่นเราบอกว่าสมมติเราใส่ตัวเลขนี้นะไม่มีตัวนี้นะอย่าลืมนะ ห้าจุดสี่ อย่างนี้ นะ ห้าจุดสี่ ความหมายของมันคือ จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือกับ ห้าจุดสี่ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากกว่า ห้าจุดสี่ ตัวแรกเลยคืออะไรคือหกเพราะฉะนั้นไอ้ค่านี้มีค่าเท่ากับหกนั่นเอง โอเคไหมนะต้องเป็นจำนวนเต็มนะแล้วก็ถ้าไอ้ขอบอยู่ข้างบนอย่างนี้แสดงว่าต้องมากกว่าตัวนี้แล้วเป็นจำนวนเต็มตัวแรกจำนวนเต็มตัวแรกที่มากกว่าตัวนี้เห็นไหมเขาจะเขียนว่าเป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่ นะไอ้ไม่ใช่โทษทีเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าค่าค่านี้ โอเคไหมอ่ะงั้นเรามาดูกันว่าข้อนี้ทำยังไงจะสังเกตว่าข้อนี้นะมันเป็นเรื่องของ square root สามบวก square root สองทั้งหมดกำลังสามวิธีการก็คือถ้าเกิดเราแม่นเราแม่นพหุนามเนี่ยมันจะเป็นพหุนามตัวนี้นะ a บวก b ทั้งหมดกำลังสาม a บวก b ทั้งหมดกำลังสามสูตรว่าไงถ้าคนจำได้ก็ง่ายหน่อยนะใส่สูตรเลย a กำลังสามบวก สาม a กำลังสอง b บวกด้วย สาม เอ บี กำลังสองบวกด้วย b กำลังสาม คนไหนที่ไม่ได้ทำไงล่ะถ้าคนไหนที่ไม่ได้ก็จับ square root สามบวก square root สองคูณกันสามครั้งก็คือคูณกันสองครั้งเสร็จได้เท่าไหร่แล้วมาคูณกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าเรารู้สูตรนี้ปุ๊บใช้ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ square root สามบวกด้วย square root สองทั้งหมดยกกำลังสามก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เหมือนเป็น a นะตัวเนี้ยนะตัวหน้าเนี่ย square root สามเหมือนเป็น a ตัวเนี้ยเหมือนเป็น b เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าคุณสมบัติมันก็จะได้เป็นอะไรนะก็เป็นสาม square root สามยกกำลังสามบวกด้วยสาม square root สามยกกำลังสอง b คือ square root สองนะ แล้วก็บวกกับ สาม a b ก็คือ square root สองกำลังสองแล้วก็บวกกับ b กำลังสาม นะ square root สามกำลังสาม square root สามกำลังสามสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยแม่นเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนิดนึงนะ square root สามกำลังสามนี่มันก็คือ square root สามคูณกันสามครั้ง square root สามคูณกันสามครั้ง square root สามนะ square root สามเป็นรากที่สองรากที่สอง สองตัวเหมือนกันคูณกันรากหายเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยมันก็จะได้อะไรมามันก็จะได้ square root สามคูณ square root สามได้สามอันนี้ก็ติดเอาไว้ นี่อย่างนี้นะเหมือนกัน square root สองกำลังสาม square root สองกำลังสามก็จะได้เป็นสอง square root สอง แต่ไอตัว อะไรอีกอะมีอะไรอื่นไหมอ่าไม่มีละโอเคเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะได้อะไร square root สามยกกำลังสามได้สาม square root สาม บวกกับ square root สามยกกำลังสองก็ได้สาม สามคูณสามเป็นเก้าก็เป็นเก้า square root สองต่อไปตรงนี้ square root สองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ได้สอง สองคูณสามเป็นหกก็เป็นหก square root สามนะหกกับ square root สามเนี่ยมันคนละรากกันคูณกันไม่ได้เด็ดขาดนะก็ติดเอาไว้อย่างนี้ต่อไปบวกกับ square root สองกำลังสามก็ได้สอง square root สอง เพราะฉะนั้นอะไรบวกกันได้ก็บวกกันไป square root สามตัวนี้กับ square root สามตัวนี้บวกกันได้ก็เป็นเก้า square root สามต่อไปตัวนี้ก็เป็นบวกด้วยสิบเอ็ด square root สอง เมื่อได้อย่างนี้เสร็จต้องทำไงล่ะเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเท่าไหร่สิ่งที่เราต้องรู้นะสิ่งที่เราต้องรู้ค่า square root สาม square root สองเนี่ยเราต้องรู้เองเราต้องรู้เองนะใครยังไม่รู้จำไว้นะอะไรเอ่ย square root สองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ square root สามมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะแต่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขากำหนดอะไรมาให้เราใช้ตัวนั้น เช่นถ้าเกิดเขา square root สองมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เราก็ต้องใช้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เพราะเขาจะคิดค่าตามที่เขากำหนดมาให้โอเคไหมแต่ถ้าเขาไม่กำหนดมาให้เราก็ประมาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้เป็นอะไรนะก็จะได้เป็นเก้าคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง บวกด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะเราก็จะได้อะไรเอ่ยก็คิดเลขอันนี้เราไม่คิดเลขในเศษกระดาษครูขี้เกียจคิดในเศษกระดาษครูก็จะใส่เลย บวกกับ สิบเอ็ด คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เท่ากับเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สอง นะ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สอง นะนี่คือค่านี้เพราะฉะนั้นนะจากตรงนี้โยงมาตรงนี้นิดนึงเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนะเป็นค่าของเอ่อ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สอง สัญลักษณ์แบบนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ยนะเราบอกว่าสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าต้องเป็นค่าที่น้อยที่สุดที่มากกว่าตัวนี้จำนวนเต็มนะที่น้อยที่สุดที่มีค่ามากกว่า สามสิบเอ็ด จุดหนึ่งสี่สอง ก็คืออะไรก็คือสามสิบสองนั่นเองนะก็คือสามสิบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาตอบก็ตอบสามสิบสอง โอเคไหมโอเคไหมสมมุติสมมุติเฉยๆนะสมมุติถ้าเกิดข้อนี้เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้บ้างเป็น x แล้วขีดอย่างข้างล่างนี้ ถ้าขีดข้างล่างเนี่ยนะน้องพอจะเดาได้ขีดข้างบนเป็น น้อยที่สุดที่มากกว่าตัวนี้ก็คือต้องมากกว่าค่านี้แต่ถ้าขีดล่างแสดงว่าอะไรมันจะต้องเป็นตัวที่น้อยกว่าตัวนี้แล้วเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้อนี้เป็นตึ๊ดตึ๊ด สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สองนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บข้อนี้จะตอบเท่าไหร่แทนมันจะต้องเอาค่าจำนวนเต็มข้างล่างมาก็คือสามสิบเอ็ด โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์แบบนี้ให้เป็น โอเคนะข้อนี้ก็ได้แนวคิดอันนี้มันเป็นเรื่องของกำลังสามสมบูรณ์ซึ่งไม่ยากมากถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดไม่น่าพลาดนะไอ้ตรงนี้ถ้าเราไม่รู้สูตรสูตรนี้เราก็คูณปกติได้แต่อาจจะเสียเวลานิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรารู้สูตรมันก็จะเร็วนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เราพอจะจำได้พอที่จะใช้อันไหนที่เราใช้บ่อยๆจำจำไปเถอะมันมีประโยชน์เวลาข้อสอบเป็น speed test หรือว่าข้อสอบที่มันจะต้องเอ่ออาศัยความรวดเร็วนะอะไรที่มี trick ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคเนาะเดี๋ยวต่อไปเจอกันข้อถัดไป